มีการให้สัมภาษณ์ของเลขาธิการสมาพันธ์การขนส่งทางบกนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูสัมภาษณ์และก็บรรยากาศ โดยรวมนะครับก่อนที่จะมีการเคลื่อนขบวนไปยัง กระทรวงพลังงานเพื่อมีการเรียกร้องและก็ทำกิจกรรมกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กระจายข้อมูลข่าวสารกันออกไปด้วยนะครับวันนี้เราจะเกาะติดม็อบรถบรรทุกทั้งวันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ว่าการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์วันนี้ค่ะ Truck Power 2อะค่ะ แล้วยังไม่ได้รับการตอบรับใดๆจากรัฐบาลคือราคาน้ำมันก็ยังคงไม่ได้เป็นตามคำเรียกร้องของเราคือ 25 บาทต่อลิตรอะค่ะ คิดว่าทางสมาพันธ์จะทำอะไรต่อไปอะคะ
โอเคครับก็ในส่วนนี้นะฮะก็คิดว่าคงจะประกาศยกระดับขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งนะฮะซึ่งจะเป็นระดับที่ มากกว่านี้หนักกว่านี้ นะครับ ซึ่ง เราก็มีการประชุมกัน ในระดับหนึ่ง นะครับแต่ส่วนหนึ่งก็อยากจะเรียนนะครับว่าอยากจะให้ทางรัฐบาลนะครับ ได้นำน้ำมันชนิดไบโอดีเซลหรือน้ำมันปาล์มออกจากระบบไปก่อนณขณะนี้เพื่อช่วยภาคขนส่ง ช่วยภาคเศรษฐกิจนะครับซึ่งภาคขนส่งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของรัฐบาลไทยและเป็นสายเลือดที่แข็ง แรงขนาดนี้ ครับ
คำถามสุดท้ายนะคะ รอบที่แล้วที่เรามีการสไตรค์หยุด วิ่งรถ 20%นะคะ มันส่งผลต่อภาคธุรกิจแล้วก็ภาคครัวเรือนยังไงบ้างอะคะ
ได้ครับในส่วนของการส่งผลนะครับก็ได้รับผลกระทบบ้างแต่ไม่เยอะนะครับไม่เยอะแต่ครั้งต่อไปนะครับถ้ารัฐบาลนะครับยังไม่ได้พิจารณาให้กับฝ่ายขนส่ง จากนั้นก็จะยกระดับ มากขึ้นกว่านี้ นะครับ ก็จะไปถึงรัฐสภาสภาผู้แทนราษฎรนะครับอาจจะนำรถเทรลเลอร์รถ10 ล้อนะครับเข้าไปแต่สำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมของเราเนี่ยก็จะไปที่กระทรวงพลังงานก่อนนะครับ ซึ่งเส้นทางในกระทรวงพลังงาน อันนั้นเขาเรียกถนนวิภาวดีรังสิตนะครับทั้งขาเข้าและขาออกเนี่ยจะมีกลุ่มของ สมาคม10 สมาคมนะครับมีรถรวมกันประมาณไม่ต่ำกว่า500 คันนะครับแล้วก็ช่วงเวลาบ่าย 2 14 นาฬิกา นะครับหรือบ่าย 2 โมงนะครับก็จะมีการแถลงข่าวณสถานที่แห่งนั้นครับ
ในส่วนของเมื่อวานนี้ครับผมทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกิจกรรมในวันนี้ครับว่าจะมีการติดตามกลุ่มของพวกเราครับจะมีการติดตามข้อเรียกร้องและจะรอดูว่ามีการปรับเปลี่ยนหรือเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรไหมตรงนี้เรามีข้อเสนอแนะหรือเรียกร้องเพิ่มเติมที่จะไปหารือกับรัฐมนตรีพลังงานไหมครับ
ครับก็สำหรับในวันนี้นะฮะก็ทางสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับ พร้อม10สมาคมนะครับก็ได้ทำหนังสือไปยื่นต่อให้รัฐมนตรี ไปยื่นให้กับคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ หลักๆนะครับก็อยากจะให้ท่านพิจารณา นะครับขอให้นำ น้ำมันปาล์มนะครับไบโอดีเซลออกจากระบบนะครับก็คือตัวน้ำมันปาล์มซึ่ง ในส่วนของการนำน้ำมันหน้าคลังเนี่ยประมาณ17 บาทนะครับแล้วก็คุณเอา ไบโอดีเซลมาผสม40 กว่าบาท ในสองส่วนนี้เนี่ยเอาของแพงมาผสมของถูก ทำให้อัตราน้ำมัน ปัจจุบันนี้เนี่ย มันถึงสูงเป็นอย่างนี้ นะครับอันนี้เป็นข้อเสนอหลักเลย นะครับให้ท่านรัฐมนตรีพลังงานนะฮะทบทวนท่านนายกรัฐมนตรีทบทวน นะครับช่วยเหลือประกอบการขนส่งเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้นะครับและณฤดูนี้นะเป็นเวลาที่ท่องเที่ยวด้วย นะครับดังนั้นในเมื่อค่าขนส่งดีนะครับ ท่องเที่ยวดีนะครับก็ยังรัฐบาลก็ยังสามารถเก็บภาษีกับประกอบการได้อันนั้นก็จะได้มากกว่านะครับ ในส่วนของเราเนี่ยก็คืออยากจะให้ทบทวน นะครับ นำน้ำมันปาล์มไบโอดีเซลออกจากระบบ นะครับแล้วก็ ลดเรื่องของกองทุน หรือส่วนใดส่วนหนึ่ง นะครับที่ลดได้นะครับขอให้ช่วย นะครับแล้วก็จะได้รับกันทั้งหมดนะครับทั้งภาคประชาชนด้วยนะครับ
ก็คือยังเป็นข้อเสนอเดิมใช่ไหมคะ ไม่ได้มีข้อเสนออะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ครับครับเหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมฮะ
เพราะว่าอย่างทางรัฐมนตรีพลังงานเองก็บอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันสามารถตรึงได้แค่30 บาทเท่านั้นยังแต่ก็ยังเปิดโอกาสให้ทางกลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุกเนี่ยยื่นข้อเสนอใหม่เพื่อจะเอากลับไปพิจารณาอย่างเงี้ยค่ะ จะมีการแบบเสนอในเรื่องของราคาน้ำมันที่มันแตกต่างไปจากเดิมไหมคะ จากที่เรายืนยันว่าขอ 25 บาทอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบปรับเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยหรือว่าต้องรอให้ทางภาครัฐเขาเข้ามาคุยคะ
เป็นข้อเสนอเหมือนเดิมเลยครับเป็นข้อเสนอเหมือนเดิมนะครับโดยจริงๆแล้ว ในข้อเรียกร้องของเราเนี่ย ฮะได้มีหลายภาคส่วนนะครับ ได้มีหลายภาคส่วนที่ ศึกษาแล้วสามารถทำได้ครับ สามารถทำได้ นะครับสามารถลดได้นะครับ
คือถ้าเป็นไปตามรัฐมนตรีพลังงานให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ครับผมเขาก็บอกว่ายืนยันว่าจะตรึงราคาน้ำมันอยู่ที่30 บาทเนี่ยครับผมถ้าเป็นแบบนี้ไปถึงแม้ว่าจะมีการเรียกร้องเท่าไหร่เนี่ยรัฐบาลก็ยังตรึงราคาน้ำมันอยู่ที่30 บาทอยู่ดีครับผมตรงนี้เรามองว่ายังไงครับ
ครับก็กราบเรียนนะครับว่าในส่วนของ คณะรัฐบาลนะครับถ้า ถ้าไม่เห็นอกเห็นใจของผู้ประกอบการขนส่งนะครับบอกได้เลยนะครับรัฐบาลอยู่ลำบาก อยู่ไม่ได้รัฐมนตรีพลังงานอันดับแรกเลยนะครับรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยจะลำบากอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า หลายรัฐบาลนะครับเขาได้สามารถ ลดภาษี สรรพสามิตลงได้เหลือ 0% นะครับลดกองทุนต่างๆนะครับเรื่องนี้เนี่ย มันมีทำมาแล้วไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะของ สหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเป็นผู้ทำไม่ใช่ นะครับ
วันนี้ถือเป็นการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายของกลุ่มแล้วหรือเปล่าคะ หรือว่ายังจะมีการเคลื่อนไหวอะไรต่อไปจากนี้อีกไหม
ครับก็ ในส่วนวันนี้ก็เป็นการแสดง Truck Power ครั้งที่2นะครับ ครั้งที่2นะครับ เพื่อเป็นการบอก ให้รัฐบาลได้เห็นถึง พลังการรวมพลังของ รถบรรทุก10ล้อรถบรรทุกเทรลเลอร์ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากราคาน้ำมันที่ราคาสูง นะครับยังไม่ถึงที่สุดครับที่สุดจะหนักกว่านี้ครับ
ก็คือยังมีการ จัดกิจกรรมอีกแน่ๆถ้ายังไม่มีการตอบสนองกลับมาจากทางภาครัฐใช่ไหมคะ
ครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
วันนี้หมุดหมายสำคัญของเราอยู่ที่กระทรวงพลังงานใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับกระทรวงพลังงานครับ
แต่ว่าคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารัฐมนตรีพลังงานเนี่ยเขาไม่อยู่ที่กระทรวงนะครับ
เจ้ากระทรวงไม่อยู่
วันนี้เขาไปตามครม.สัญจรของนายกที่กระบี่ครับ แบบนี้ถือว่าเป็นการหลงหน้าไหมครับ
ไม่ใช่เป็นการหลงทางฮะเพราะว่าจริงๆโดยภารกิจของแต่ละท่านก็มีรัฐมนตรีก็มีนะฮะสหพันธ์ก็มีนะครับของเราเนี่ย เราทำ ไม่ใช่เฉพาะสหพันธ์ ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยกับ10สมาคมนะครับเราทำรวมถึงในภาคประชาชน ฉะนั้นในส่วนของรัฐบาลรัฐมนตรีนะครับมีภารกิจก็ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านเราก็ทำกิจกรรมของเรานะครับซึ่งเรื่องนี้มันไม่ใช่วันแรกเราทำมาเป็นระยะเวลาที่ท่านทราบอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นการบอกกล่าวให้ท่านทราบบอกให้รัฐบาลทราบนะครับ แล้ววันนี้ในช่วงบ่าย 2 โมงนะหรือ 14.00 น.นะ ท่านดูบนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ มีขบวนการรถเนี่ยไม่ต่ำกว่า500 คันเข้าไปนะครับอันนี้เป็นภาพที่สื่อมวลชนจะเป็นภาพที่สะท้อนให้ ทางภาครัฐบาลได้เห็นเหมือนกัน นะครับแล้วต้องขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า โดยส่วนของสมาคมสหพันธ์ของเราทั้งหมดเนี่ย เราทำด้วย ปัจจัยเงินของเราไม่ได้มีการไปรับเงินกับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง นะครับต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับ แล้วในส่วนของ คะแนนเสียง นะครับของพวกเราเนี่ย ไม่ต่ำกว่า4 ล้านคะแนนนะครับ นะครับต้องขอกราบเรียนอย่างนี้
มีอะไรอยากจะสื่อสารไปยังรัฐบาลเพื่อตอกย้ำถึงข้อเรียกร้องของเราไหมครับว่ายังคงยืนยันคงเดิม
อันดับแรกนะครับก็ขอให้นำไบโอดีเซลออกจากระบบ นะครับ แล้วก็ในส่วนกองทุนหรือภาษีส่วนไหนที่ลดลงได้ก็ขอให้ลด ขอให้ช่วยภาคขนส่งไปนะครับได้แค่ไหนก็มาคุยนะครับเรารับได้แค่นั้นนะครับมาคุยกันขอให้มาชี้แจงนะครับเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ภาคขนส่งเนี่ยส่งรายได้ ให้กับรัฐบาลจำนวนมากตอนนี้ภาคขนส่งประกอบการได้รับความเดือดร้อนมาก นะครับ เรื่องของ งานที่ลดน้อยลง supply demand น้อยลงนะครับ supply น้อย supply คือผู้ว่าจ้างน้อย demand เยอะ นะครับค่าภาระเยอะค่าผ่อนรถ นะครับค่าภาษีค่ายางค่าน้ำมันทุกอย่างนะครับ ขอได้โปรดเห็นใจ ให้กับ ขนส่งอย่างเรานะครับ
วันนี้ราคาน้ำมันปรับลดอีกอย่างน้อย 20 สตางค์ยกเว้น E85 เนี่ยครับผมตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ท่านขึ้นมา60ตังค์60ตังค์ลด20ตังค์ลด10ตังค์ อย่างนี้มันใช่เหรอ ในขณะที่เรากำลังขอให้ท่านใช่ไหมครับแล้วนักข่าวไม่เห็นนะหลายวันก่อนเนี่ยก็มีขึ้น60แล้ววันนี้ลด20ใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้า สภาเรือนะครับ ประมงแพปลานะครับ ของเราเรียกร้องเนี่ยเผื่อประชาชนทุกคนทุกท่านแม้กระทั่งนักข่าว นะครับนักข่าวเนี่ยเมื่ออดีตเดือนมกราคมเนี่ย น้องเติมน้ำมัน 1,000 บาทได้เต็มถังปัจจุบันเนี่ยน้องต้องใช้เงิน 1,250 บาทใช่ไหมครับ นะครับอันนี้ก็เลยอยากจะเรียนชี้แจงให้ท่าน ให้สื่อมวลชนทราบครับ
ประเมินว่ากิจกรรมในวันนี้จะสร้างแรงกระเพื่อมให้กับทางภาครัฐได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คาดหวังว่าเป็นไปได้มากครับมากครับนะครับแล้วก็กราบขออภัยประชาชนนะครับที่สัญจรไปมาบนถนนนะครับยิ่งบนถนนรัชดาภิเษก ถนนวิภาวดีนะครับ เป็นสถานที่เรากำหนดจัดกิจกรรมซึ่งกระทรวงพลังงานเนี่ยตั้งอยู่ณสถานที่แห่งนั้น นะครับก็ต้องกราบ ขอทางเจ้าที่รองผู้บัญชาการตำรวจ นครบาลนะ พลตำรวจตรีจิรสันนะครับแล้วก็คณะตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะก็ขอให้ท่าน ฝากดูเรื่องของเส้นทาง อำนวยความสะดวกให้กับสมาคมพวกเราด้วยครับ
ครับผมก็เป็นจุดรวมพลนะ บางนาตราดนะครับกม.12 ซึ่งจะวิ่งขึ้นทางด่วนบางนาแล้วก็ไปยังกระทรวงพลังงานถนนวิภาวดีรังสิตนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเส้นทางหลักๆที่ทางกิจกรรม Track Power Season 2 จัดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ โดยรอบนะครับ นี่ก็เป็นรถบรรทุกเนี่ยนะครับผมที่ นำมาจอดเอาไว้บน ถนนบางนาตราดตอนนี้ร่วมแล้ว ประมาณ 5-6 คันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีการนำรถโมบายมาเปิด เพลงเพื่อทำบรรยากาศนะฮะแล้วก็มีการ มาอำนวยความสะดวกทางเจ้าที่ตำรวจอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็กิจกรรมในครั้งนี้นะครับไม่ใช่ว่าแค่ถนนบางนาตราดเท่านั้นนะครับก็ยังมีจุดอื่นๆอีกด้วยนะครับผมโดยแกนนำเนี่ยนะครับก็บอกว่าวันนี้จะรวมพลรถบรรทุกเนี่ยจำนวน500 คันนะครับผมไปบุก กระทรวงพลังงานเพื่อยื่นข้อเรียกร้องตอกย้ำ ลดราคาน้ำมันดีเซลลงมาที่25 บาทต่อลิตรต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ โดยกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยนะฮะจะมีเส้นทางดังนี้นะครับหนึ่งก็คือถนนสายเอเชียนะครับเริ่มต้นจากสถานี ตรวจสอบน้ำหนักบางปะอินนะครับขาเข้า ผ่านแยกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตดอนเมืองแยกหลักสี่เซ็นทรัลพระราม เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมยูเทิร์น5แยกลาดพร้าวกระทรวงพลังงานนะฮะ แล้วก็เส้นทางที่2เนี่ยนะครับก็คือถนนสุขุมวิทโดยจะเริ่มต้นจากลานหน้าประตู2ท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะครับเส้นทางก็คือสุขุมวิทมุ่งหน้าอำเภอ ศรีราชาเลี้ยวขวาทางเลี่ยงเมือง หนองมนนะครับผมเส้นทางถนนข้าวหลามมุ่งหน้าไปยัง บายพาสชลบุรีนะครับใช้ ทางลาดเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข34บางนาตราดแล้วก็มุ่งหน้าสมทบที่จุดกม.15นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของจุดที่3เนี่ยนะครับก็จะเป็น บางนาตราดรวมพลนะครับกม.12วิ่งขึ้นทางด่วนบางนาตราดกระทรวงพลังงานถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งเป็นจุดที่ผมรายงานอยู่ขณะนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ถนนจุดที่4นะครับก็เป็นถนนกาญจนาภิเษกนะครับโดยจะเริ่มต้นจากแมคโครจังหวัดนครปฐมถนนเพชรเกษมนะครับเข้าถนนบรมราชชนนีนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายที่แยกบางพลัดนะครับแล้วก็เพื่อเข้าสู่ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับผ่านวงสว่างถนนรัชดาภิเษกแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าห้าแยกลาดพร้าวนะครับจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าแครายและเลี้ยวซ้ายเข้าถนนกาญจนาภิเษก มุ่งหน้าไปยัง กระทรวงพลังงานต่อไปนะครับ